การ์ตูนมายคราฟตอนหมออีกาดำ SCP ศูนย์สี่เก้า
เอาละนักเรียนทุกคนทำความเคารพคุณครูนะ
สวัสดีครับคุณครูนะ
สวัสดีครับคุณครูนะ
สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับคุณครูน่าจะมาสอบนะครับ ต่อสู้กับเจ้า SCP ศูนย์สี่เก้า หรือว่าหมออีกาดำนั่นเอง
ว้าว
น่ากลัวจังเลย
เอ้ยมีหน้าเป็นอีกาด้วย
เอาเลยครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ งั้นก็ไปเริ่มสอบกันได้เลยครับ ถ้าใครเอาชนะ SCP ศูนย์สี่เก้า ได้นะครับ จะได้รับคะแนนเกรด A ไปเลยนะ งั้นเริ่มจากนักเรียนซอมบี้คุงก่อนเลย
อาจารย์ผมกอดอีกแล้วล่ะครับเนี่ยเอ้ยเอาอะไรดีนะอืมฉันรู้แล้วล่ะจะเอาอะไรดีเฮ้ยนี่แกนะเจ้า SCP ศูนย์สี่เก้า ฉันจะต่อยแกนะหงายคว่ำไปเลยยัง เฮ้ยนี่อ๋อ เฮ้ยนี่เราหงายคว่ำแทนเหรอเนี่ยเออ
เฮ้อเฮ้อแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะเจ้าซอมบี้อ่อนหัด
เฮ้ย นักเรียนซอมบี้คุงสอบไม่ผ่านนะครับ กลับไปฝึกร่างกายด้วยนะ
ไอ้ได้เลยครับคุณครูนะเอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะเออ
เอาเลยครับ นักเรียนคนต่อไปนะครับ นักเรียนสเกลตันคุงตาเธอแล้วนะ
ฮ่าๆเรื่องแค่นี้ไว้ใจผมได้เลยครับคุณครูนะเดี๋ยวผมจะซัดให้น่วมเลย น้อยแน่บางอาจทำเพื่อนของฉันนะเจ้า SCP ศูนย์สี่เก้าอีกา
เข้ามาเลยสิเจ้าโครงกระดูกเอ๋ย
น้อยแกมันก็แค่อีกาดำโอ้ ฉันโดนอะไรเนี่ย
เฮ้ย โดน ที เอ็น ที นะสิ สเกลตันคุง กลับไปฝึกมาใหม่ด้วยนะครับ ไม่ผ่านนะ
หนีแขนนี้จะต้องชำระเจ้าอีกาดำ
เอาเลยครับ นักเรียนคนต่อไปนะครับ นักเรียนคิปเปอร์คุง ตาเธอแล้วนะ
ฮ่าเจ้านี่ก็แค่อีกากระจอกสู้ฉันไม่ได้หรอกแต่ฉันระเบิดใส่เลยดิ <laughs> แกเสร็จฉันแน่เจ้าอีกาดำ
ก็เข้ามาสิฉันเตรียมน้ำยาสูตรพิเศษให้แกแล้วเจ้าต้นไม้เดินได้
<laughs> น้อยแน่แกว่าฉันเป็นต้นไม้อย่างนั้นเหรอแบบนี้ยอมไม่ได้แล้วอย่า แกเสร็จแน่โอ้ยอะไรกันเนี่ยทำไมฉันตัวหดลงนี่
เฮ้อเฮ้อเฮ้อน้ำยาตัวเล็กลงยังไงล่ะ
ง่ายนักเรียนคิปเปอร์คุงสอบไม่ผ่านนะครับ ตัวเล็กกระจิ๋วหลิวเลย
เอ้ยแต่รอให้ฉันตัวใหญ่ก่อนนะฉันจะระเบิดใส่แกเจ้าอีกาดำ
เอาละครับ นักเรียนคนต่อไปนะครับ นักเรียนแมงมุมคุงตาเธอแล้วนะ
น้อยเด้อแกว่าทำเพื่อนของฉันนะแบบนี้ฉันจะกัดแกให้ตายไปเลยเจ้าหมออีกาดำกัดฉันไม่ได้หรอกเอาเข็มนี่ไป เฮ้ยฉันมาแล้วเฮ้ยอะไรนะเฮ้ยเออ เออ ฉันรู้สึกเหมือนไม่สบายเลย
นั่นมันเข็มทำให้ป่วยด้วยครับนักเรียนแมงมุมคุงสอบไม่ผ่านนะไปฝึกมาใหม่ด้วยล่ะ
โอ้ได้เลยครับคุณครูนะเออไม่ไหวจริงๆ
เอาเลยครับนักเรียนคนต่อไปนะครับนักเรียนสลามคุงตาเธอแล้วนะ
ตาผมออกโรงแล้วสินะแบบนี้จะต้องจัดการเจ้าอีกาดำให้ได้เลยนี่กินเข้าไปเลยดีไหมนะ
โฮโฮเอาขนมหวานนี่ไปกินสิ
เอ้ยยาเออนั่นมันขนมหวานนี่ยำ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 โอ้อร่อยจังเลยเออเอ้ย
ฮ่านักเรียนสลามคุงโดนกับดักหลอกแล้วนะครับสอบไม่ผ่านนะ
ขนมนี่มันมียาพิษเออรู้สึกเจ็บท้อง
เอาเลยครับนักเรียนคนต่อไปนะครับนักเรียนซอมบี้หมูคุงครับตาเธอแล้วนะ
โฮโฮเจ้าอีกาดำนี่มันร้ายกาจจริงๆเลยนะแบบนี้ฉันจะต้องวิ่งเข้าไปซัดสักหน่อยแล้วงา
เข้ามาเลยสินี่
เอ้ยโอ้อาโอ้
ฮ่านักเรียนซอมบี้หมูคุงสอบไม่ผ่านนะครับกลับไปฝึกมาใหม่ด้วยนะ
ครับคุณครูเอ้ยกระดูกฉันหักไหมเนี่ยเอ้ย
เอาเลยครับนักเรียนคนต่อไปนะครับนักเรียนวิเทอร์สเกลตันนะครับตาเธอแล้ว
ฮ่าฮ่าแกคิดหรือว่าจะจัดการฉันได้น่ะดูถูกฉันเกินไปแล้วนะเจ้าหมออีกาดำเดี๋ยวฉันเนี่ยจะซัดแกให้ร่วงไปเลยฮ่าฮ่า
ถ้าทำได้ก็ลองเข้ามาดูสิ
น้อยแน่บังอาจท้าทายฉันอย่างนั้นเหรออย่า
เอานี่ไปนี่ฮ่าฮ่าแกเจอน้ำยาขยับตัวไม่ได้แล้วเป็นยังไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่านักเรียนวินเทอร์สเกลตันคุงสอบไม่ผ่านครั้งแรกนะครับเนี่ยกลับไปฝึกมาใหม่ด้วยนะ
เอ้ยทำไมฉันขยับตัวไม่ได้เนี่ยเอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะเอ้ย
เอาเลยครับนักเรียนคนต่อไปนะครับนักเรียนเอนเดอร์แมนคุงครับตาเธอแล้ว
เฮ้ยดอยเนี่ยบังอาจแกล้งเพื่อนของฉันอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวฉันจะซัดแกให้หงายไปเลยดิฮ่าฮ่า ถ้าแกทำได้ก็ลองเข้ามาดูสิไอ้เจ้าตัวสูงหน่อยได้ด่าฉันตัวสูงอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเจ้านอนหายไปไหนแล้วเฮ้ยช่วยด้วยก็ไม่เห็นเก่งเลยนี่
ว้าวเก่งมากเลยนะครับนักเรียนเอนเดอร์แมนคุงเดี๋ยวคะแนนเกรด เอ ไปเลย
โฮโฮโฮขอบคุณมากครับคุณครูนะ
เอาเลยครับนักเรียนคนต่อไปนะครับนักเรียนคนสุดท้ายนักเรียนแก๊ส
เฮ้อเฮ้อก็รู้อยู่นี่ว่าผมน่ะของจริงผมเนี่ยจะปล่อยไฟใส่เจ้าอีกาดำให้หายไปเลยในพริบตา แกเสร็จฉันแน่เจ้าอีกาดำเอ๋ยเฮ้อเฮ้อกลายเป็นผงแน่เข้ามาเลยสิเจ้าตัวสี่เหลี่ยมอ้วนๆเฮ้อเฮ้องั้นก็รับไปลูกไปเฮ้ยนี่ตีคืนเฮ้อเฮ้ยเออ โอ้ยเฮ้ยคุณครูนะเป็นไรไหมครับผมมาช่วยแล้ว เฮ้อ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 
ซอมบี้คุงได้คะแนนเกรด อี สเกเลตันคุงได้คะแนนเกรด D คิปเปอร์คุงได้คะแนนเกรด C แมงมุมคุงได้คะแนนเกรด D สลามคุงได้คะแนนเกรด F ซอมบี้หมูคุงได้คะแนนเกรด B Wither Skeleton ได้คะแนนเกรด C Enderman คุงได้คะแนนเกรด A และนักเรียนคนสุดท้ายนักเรียนแก๊สได้คะแนนเกรด B นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพี่ณด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปเนี่ย คอมเมนต์บอกข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม วันนี้พี่ณขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ Nong Na กันด้วยนะ